สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราได้น้ำหอมมา ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นมาแนวในโทนแบบสีดำ dark ๆหน่อยเนาะส่วนมากจะเน้นเป็นกลิ่นคุณผู้ชายนะคะ แต่ว่า Ck Be เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ เราจะมาเริ่มที่ขวดแรกเลยนะคะ ก็คือ Ck Be นะคะ ขวดนี้เขาจะมาในรูปแบบของขวดที่มีขวดฝาเกลียว แล้วก็มีเกลียวสเปรย์มาด้วยนะคะ ตัวนี้ไซส์ 200 ml นะคะ ลูกค้า ไซส์ 200 ml ใช้ได้นานนะคะ เคาน์เตอร์ราคาอยู่ที่ 3,950 บาท ด่วนขายเพียง 1,499 บาทเนาะ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ อย่างที่ดวนแจ้ง เป็นกลิ่นที่ใช้งานง่าย แนวกลิ่นจะแบบ กลิ่นแบบ หอมโรแมนติก หอมสดชื่นนะคะ ให้แบบความรู้สึกแบบหอมธรรมชาติธรรมชาติเนาะ แล้วก็ติดมาด้วยความแบบ woody นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยแบบกลิ่น floral นิดๆอ่อนๆเนาะ ดังนั้นพอมีความเป็น floral ค่ะ มันจะทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยใช้งานง่ายมากขึ้นเนาะ เวลาฉีดแล้วเนี่ยเราจะได้ให้ความรู้สึกแบบ มีความเย็นสดชื่นนะคะ ให้ความแบบรู้สึกสะอาดสะอาด แล้วก็ผ่อนคลายอโรมานิดๆหน่อยๆเนาะลูกค้าคะ ตัวนี้ใช้คุ้มมากนะคะ 200 ml ใช้ได้นานเลยนะคะ เราจะไปที่ตัวต่อไปนะคะ ก็คือ Moschino Toy Boy นะคะ ตัวนี้ก็จะแนวแบบผู้ชายแบบ สายแฟชั่น เซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ bad bad นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ มาในขวด tester นะคะ tester รอบนี้ได้มาเป็นฝาด้วยนะคะ รอบนี้ราคาถูกด้วย ราคาอยู่ที่ 1,799 บาทนะคะ ปกติเนี่ย 1,899 1,999 บาทแล้วแต่เลยเนาะ ตัวนี้เคาน์เตอร์เนี่ย ถ้าดนจำไม่ผิดน่าจะประมาณเกือบ 4,500 ไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของแนวกลิ่นเนาะ ก็จะแบบกลิ่นแบบทาง Woody Amber นะคะ ใครที่ชอบแนวนี้นะคะ ผู้ชายสาย dark dark แบบสายแฟชั่น dark dark เท่ๆหน่อยนะคะ กลิ่นนี้เลยนะคะ ใช้แล้วแบบรู้สึกแบบมีความลึกลับน่าค้นหามากเลย ขวดสวยงามนะคะ เป็นรูปน้องหมี teddy bear นะคะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะคะ พร้อมส่งค่ะ ทั้งคู่ค่ะ ตัวนี้นะคะ พร้อมส่งทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ